ในการนั่งสมาธิ ให้คอยสังเกตดูว่าจิตใจของเราได้ตั้งอยู่ครบในองค์ภาวนาหรือไม่ การเจริญสมาธินั้น จะต้องประกอบพร้อมไปด้วยองค์ทั้งสามประการ จึงจะนับว่าเป็นไปโดยถูกต้องตามหลักของการภาวนา ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดผลสมบูรณ์ขึ้นได้ตามความปรารถนา องค์ของภาวนาที่กล่าวนี้ก็คือ 1. วัตถุสมบัติหมายถึงที่ตั้งของดวงจิต กล่าวคือ ลมหายใจเข้าออก ซึ่งเราจะต้องคอยกำหนดรู้อยู่เสมอ ไม่ให้ใจวอกแวกไปทางอื่น หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฐานซึ่งแปลว่าหลักหรือที่ตั้งแห่งการทำจิต 2. เจตนาสมบัติได้แก่ความตั้งใจ คือ เมื่อเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกแล้ว เราจะต้องมีสติจดจ่ออยู่เฉพาะแต่ลมหายใจอย่างเดียว โดยการระลึกคำว่าพุทธตามเข้าไปพร้อมกับลมหายใจเข้า และคำว่าโธตามออกมาพร้อมกับลมหายใจออก ทำอย่างนี้จนกว่าใจของเราจะนิ่งอยู่กับที่แล้ว เราก็ทิ้งคำภาวนาเสียได้ เมื่อใจนิ่งไม่ไปทางอื่นแล้ว สติ ก็จะแนบสนิทอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวไม่มีการพลาดการลืมการเผลอ นี่เป็นตัวเจตนาหรือที่เรียกว่ากรรม 3. คุณสมบัติ ได้แก่ความฉลาดที่จะต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไข และขยับขยายลมหายใจของตนให้เป็นที่สบาย เช่น ถ้าหายใจสั้นไม่สบาย ก็เปลี่ยนเป็นหายใจยาวสักหน่อย หรือถ้าหายใจยาวไปไม่สบาย ก็หายใจให้สั้นสักนิด สังเกตดูว่าหายใจยาวสั้นช้าเร็ว อย่างไหนสบายเราก็หายใจอย่างนั้นเรื่อยๆไป เมื่อขัดข้องไม่สะดวกก็เปลี่ยนเสียใหม่ แต่อย่าไปเกร็งไปกักหรือแข็งลมสกัดลมไว้ ต้องปล่อยให้หายใจไปตามสบาย การหายใจของเราจึงจะโปร่งโล่งคล่องแคล่วไม่จุกไม่แน่นไม่อึดอัด เมื่อเป็นเช่นนี้ความอิ่มความเต็มความสุขเย็น ก็จะบังเกิดขึ้นในดวงใจ ส่วนร่างกายก็พลอยจะได้รับความสุขไปด้วย นี้แหละคือตัวบุญกุศลที่ท่านเรียกว่า กุศลธรรมา อันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการปรารถนา เมื่อบุคคลใดได้มาฝึกหัดอบรมดวงจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในหลักขององค์ภาวนาทั้งสามประการนี้แล้ว ดวงจิตของบุคคลผู้นั้น ก็จะมีความเชื่องว่าง่ายสอนง่ายไม่ดื้อดึง เพราะจิตเกิดความฉลาดขึ้น ก็จะรู้จักว่าอะไรเป็นความดีของเรา อะไรเป็นความไม่ดีของเรา อะไรเป็นเรื่องของคนอื่น อะไรเป็นเรื่องของตัวเรา ความเดือดร้อนวุ่นวายต่างๆก็จะไม่บังเกิดมีแก่บุคคลผู้นั้น เปรียบเหมือนกับวัวที่ฝึกหัดดีแล้ว ก็ย่อมใช้การได้ดี เชือกที่จะผูกก็ไม่ต้องเปลือง เจ้าของก็เบาใจ แม้จะปล่อยไปไหนตามลำพังมันก็ไม่หนีหาย เมื่อไปแล้วมันก็จะกลับคืนมาที่เก่าได้ เพราะมันรู้จักว่าที่ใดเป็นคอกของมัน ที่ใดเป็นคอกของคนอื่น คนใดเป็นเจ้าของคนใดไม่ใช่เจ้าของ สิ่งนั้นเป็นต้นหญ้าสิ่งนี้เป็นต้นข้าว มันก็จะไม่บุกรุกเหยียบย่ำเข้าไปกินข้าวในนาของคนอื่น อันเป็นเหตุที่จะให้เกิดการทะเลาะวิวาทขัดเคืองใจกัน ความสงบสุข ก็จะมีแก่เจ้าของและคนเลี้ยงนี้อุปมาฉันใด ดวงใจของบุคคลเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อได้ฝึกหัดอบรมดีแล้ว ใจนั้นก็จะเชื่องไม่เพ่นพ่านไปตามสัญญาอารมณ์ภายนอกต่างๆซึ่งโดยปกติแล้ว ใจของเราก็มักไม่ใคร่จะชอบอยู่กับตัว กล่าวคือมันย่อมจะไหลไปในทางตาบ้าง ไหลไปทางหูบ้าง ไหลไปทางจมูกบ้าง ไหลไปทางลิ้นบ้างและไหลไปในทางกายบ้าง ซึ่งแตกแยกออกไปเป็นห้าสาย เหมือนกับแควแม่น้ำทั้งห้าซึ่งไม่ได้รวมอยู่เป็นสายเดียวกัน กำลังแห่งแม่น้ำนั้นก็ย่อมน้อยลงไม่ไหลได้แรงเต็มที่ นอกจากดวงจิตของเราจะไหลไปตามทวารทั้งห้าคือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้ว มันยังจะไหลไปตามสัญญาอดีตบ้างสัญญาอนาคตบ้าง มิได้ตั้งอยู่ในปัจจุบันแห่งเดียว เหตุนี้ดวงจิตจึงไม่มีความสงบเพราะไม่มีเวลาได้พักผ่อน เป็นเหตุให้ขาดกำลัง เมื่อกำลังจิตเสื่อมกำลังกายก็ถอย ไม่สามารถในอันที่จะประกอบกิจการใดๆให้สำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรม เปรียบเหมือนกับคนป่วย ซึ่งย่อมเป็นที่หนักใจของหมอและคนพยาบาล เพราะหมอก็จะต้องหมั่นมาตรวจดูอาการไข้ คนพยาบาลก็ต้องคอยระวังให้ยาให้อาหารให้ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ จะลุกนั่ง ก็ต้องคอยอุ้มคอยพยุง ต้องอดหลับอดนอนทั้งกลางวันกลางคืนทอดทิ้งไม่ได้ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของไข้ ก็ต้องเดือดร้อนวิ่งเต้นหาเงินทองมารักษา พ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลาน ก็พากันหนักใจ ตัวเองก็ไม่ได้รับความสุข จะไปไหนก็ไม่ได้ จะทำอะไรก็ไม่สะดวก ขัดข้องเป็นทุกข์ไปทุกอย่าง ข้าวปลาอาหารก็กินไม่ได้ นอนก็นอนไม่หลับ เมื่อร่างกายเจ็บป่วยเช่นนี้ ผู้นั้นก็ย่อมขาดกำลังนี้อุปมาฉันใด ดวงจิตของบุคคล ซึ่งไม่ได้ตั้งอยู่ในความสงบนิ่ง ไหลไปตามสัญญาอารมณ์ต่างๆก็เปรียบเหมือนกับคนป่วย ย่อมขาดกำลังที่จะใช้ประกอบกิจการใดๆให้สำเร็จได้ เพราะดวงจิตที่ไม่ได้ฝึกหัดอบรมนั้น ก็จะเพ่นพ่านไปตามอำเภอใจ เป็นจิตที่ดื้อดึงว่าก็ไม่ได้สอนก็ไม่ฟัง เช่น บอกให้นอนมันจะนั่ง บอกให้นั่งมันก็จะเดิน บอกให้เดินมันก็จะวิ่ง บอกให้วิ่งมันก็จะหยุด จะบังคับบัญชาอะไรก็ไม่มีผล คราวนี้เจ้าตัวบาปอกุศลต่างๆก็จะพากันไหลตามเข้ามา กล่าวคือกิเลสอวิชชาได้แก่ ความโกรธโลภหลงเป็นต้น และนิวรณธรรมทั้งห้า ก็จะเข้ามาครอบครองแทรกสิงอยู่ในดวงใจของผู้นั้น ดังที่เรียกว่าเปรตหรืออสุรกายเข้ามาสิงอยู่ ผู้นั้นก็จะมีแต่ทุกข์โทษเดือดร้อนวุ่นวายด้วยประการต่างๆซึ่งเป็นเหตุนำความพินาศชิบหายมาสู่ตัวเจ้าของเอง เพราะดวงใจผู้นั้นขาดกำลังที่จะต้านทานหรือขับไล่อวิชชาให้ออกไปจากจิตของตนได้ พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าคนเราทั้งหลายที่เกิดมาโดยมาก ย่อมจะเป็นไปด้วยอาการอย่างนี้ จึงมีแต่ความทุกข์ไม่ปลอดภัยเหตุนั้นพระองค์จึงทรงสอนให้พวกเราทั้งหลาย พากันสะสมกำลังกายและกำลังใจ ไว้เพื่อต่อสู้กับความทุกข์ยากต่างๆกล่าวคือ ทรงสอนให้เจริญสมาธิภาวนา เพื่อสร้างกำลังกายใจให้มั่นคงเข้มแข็ง สำหรับต่อต้านกับข้าศึกศัตรูที่จะเข้ามาย่ำยีปีทาดวงจิตของเรา การเจริญสมาธิก็คือการฝึกจิตให้มีความสงบนิ่ง เมื่อจิตได้มีความสงบนิ่งนานๆเข้า ก็จะเกิดความใสต่อจากนั้นแสงสว่างก็จะบังเกิดขึ้นคือปัญญา ตัวปัญญานี้แหละเป็นตัวกำลังที่จะให้ดวงจิตของเรา รู้จักต่อสู้กับเหตุการณ์ดีชั่วทั้งหลายได้ เพราะจิตฉลาดรู้เท่าทันในอารมณ์ทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ รู้จักสัญญาอดีต อนาคต ปัจจุบัน รู้จักธาตุขันธ์ อายตนะ รู้จักว่าอะไรดี อะไรไม่ดี อะไรควรคิด อะไรไม่ควรคิด อะไรเป็นของไม่จริง อะไรเป็นของจริง เมื่อรู้เช่นนี้ จิตก็จะจืดจาง เบื่อหน่าย ปลดปล่อยสัญญาอารมณ์ต่างๆ ปล่อยวางความยึดถือในอัตภาพร่างกาย ปล่อยวางความยึดถือในสิ่งภายนอก ซึ่งล้วนแต่เกิดขึ้นจากความปรุงแต่ง หาสาระอันใดมิได้ เมื่อจิตผู้ใดปลดปล่อยสัญญาอารมณ์ทั้งหลายได้แล้ว จิตของผู้นั้นก็จะมีความเบาสบาย เหมือนกับคนที่วางหาบวางหิ้วลงแล้ว จะเดินจะวิ่ง หรือจะกระโดดก็ย่อมทำได้คล่องแคล่ว จะนั่งหรือนอนก็เป็นสุข จะไปอยู่ที่ไหนๆก็สบาย เมื่อใจได้รับความสบาย ใจก็มีความอิ่ม ไม่หิวโหย มีความสุข เมื่อมีความสุขแล้วก็นอนหลับ เมื่อนอนหลับก็มีกำลัง จะประกอบกิจการในทางโลกก็ย่อมสำเร็จ ทางธรรมก็สำเร็จ ส่วนคนที่หิวนั้นก็เพราะไม่มีความอิ่มจึงเกิดการหิว เมื่อหิวแล้วก็โมโห แล้วก็หงุดหงิดไม่สบายใจ เมื่อไม่สบายก็เปรียบเหมือนกับคนที่เป็นโรค เป็นคนป่วย ย่อมขาดกำลังวังชา จะประกอบกิจการใดๆก็สำเร็จได้โดยยาก ส่วนผู้ที่ฝึกหัดอบรมดวงจิตให้เป็นสมาธิ จนมีความสงบเกิดขึ้นแล้ว ย่อมมีความอิ่มเต็มไม่หิว เกิดพละกำลังห้าคือ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา อันเป็นเหตุให้ก้าวขึ้นสู่ความดียิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อจิตสงบเป็นจิตตปัสสัทธิ กายก็สงบเป็นกายปัสสัทธิด้วย ธาตุขันธ์ก็เป็นไปด้วยความสงบ ไม่มีใครทะเลาะวิวาทกัน ร่างกายซึ่งประกอบด้วยธาตุทั้งสี่นั้น ก็จะอาบไปด้วยบุญกุศล คือความบริสุทธิ์ ซึ่งไหลจากกระแสจิตไปตามธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม เปรียบเหมือนกับเทวดาสี่องค์มาสิงอยู่ คือธาตุดินก็มีเทวดารักษาองค์หนึ่ง ธาตุน้ำก็มีเทวดารักษาองค์หนึ่ง ธาตุไฟก็มีเทวดารักษาองค์หนึ่ง ธาตุลมก็มีเทวดารักษาองค์หนึ่ง เมื่อสิ่งใดมีผู้รักษา สิ่งนั้นก็ย่อมไม่สึกหรอ เหตุนั้นธาตุทั้งสี่จึงมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม ก็เป็นสามัคคีธาตุ มีกำลังสามารถที่จะทนต่อความทุกข์ทรมาน เจ็บปวดเมื่อยต่างๆได้ ส่วนจิตก็มีกำลังสูงขึ้นสามารถต่อสู้กับความทุกข์ทรมานใจต่างๆได้ จิตก็จะยิ่งมีอำนาจแรงขึ้นทุกที เหมือนกับดินตะไลที่เขาทำพลุหรือดอกไม้เพลิง เมื่อจุดไฟเข้าก็จะระเบิดดังและพุ่งขึ้นสู่อากาศได้สูงเต็มที่ การเจริญสมาธิภาวนานี้ ก็เพื่อจะสะสมกำลังหรือเสบียงสำหรับที่จะเดินทางต่อไปข้างหน้ากำลังหรือเสบียงนี้ก็คือบุญกุศล ถ้าใครมีกำลังมากเสบียงมาก ก็ย่อมจะเดินทางไปได้สะดวกจะไปโลกมนุษย์โลกสวรรค์พรหมโลกหรือพระนิพพานก็ไปได้ จะต่างกันก็แต่ช้าหรือเร็วเท่านั้น คนที่มีเสบียงมากมีกำลังมาก การเดินทางก็ย่อมสะดวกเพราะจะขึ้นรถหรือลงเรือก็ไปได้ที่พักอาศัยก็ร่มเย็นสบาย อาหารการกินก็บริบูรณ์ การเดินทางไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเท่าใดนักก็สามารถไปได้ไกลและถึงที่หมายเร็ว ส่วนผู้ที่มีเสบียงน้อยมีกำลังน้อย ไม่สามารถจะขึ้นรถได้ก็ต้องเดินเท้าเปล่าเหยียบกรวดบ้างเหยียบหนามบ้างกรำแดดกรำฝนบ้าง ไม่มีที่พักอาศัยดีๆอาหารก็ไม่สมบูรณ์อดบ้างกินบ้าง การเดินทางก็ต้องเหน็ดเหนื่อยเนิ่นช้า กว่าจะถึงที่หมายก็อ่อนใจแทบหมดแรง แต่การเดินทางนี้ใครจะไปถึงช้าหรือเร็วก็ย่อมไปสู่จุดที่หมายอันเดียวกัน สมมุติว่า ทุกคนต่างก็มุ่งหน้าจะเดินทางไปสู่กรุงเทพ คนที่เดินด้วยเท้าอาจไปถึงในเวลา3 เดือน คนที่ขึ้นรถอาจไปถึงภายใน3 วัน แต่คนที่ขึ้นเครื่องบินไป อาจไปถึงภายในเวลา3 นาทีเท่านั้น เหตุนี้เราทั้งหลายจงอย่าท้อใจในการทำความดี จงเร่งรีบสะสมกำลังคือบุญกุศลไว้ให้มากๆเพื่อจะได้เป็นเสบียงและยานพาหนะที่จะส่งเสริมตัวเราให้เดินทางไปถึงจุดที่หมายได้เร็ว เมื่อไปถึงแล้ว เราก็จะได้ประสบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข การทำความดีในทางธรรม ถึงแม้จะไม่สามารถสำเร็จมรรคผลนิพพานได้ในชาตินี้ ก็ยังเป็นปัจจัยให้ส่งผลต่อไปในภายภาคหน้าได้ ผู้ที่เจริญสมาธิ เปรียบเหมือนกับคนที่กำลังขับรถเดินทางไป ผู้ใดมีความฉลาดรู้จักปรับปรุงแก้ไข ขยับขยายลมหายใจของตนให้เป็นไปด้วยดี ก็เท่ากับผู้นั้นได้เดินทางไปตามถนนที่ลาดยางราบรื่น รถก็จะแล่นไปได้โดยสะดวก หนทางไกลก็จะกลายเป็นใกล้ ส่วนผู้ที่ไม่มีสมาธิจิตใจวอกแวก ไม่รู้จักปรับปรุงแก้ไขลมหายใจของตน ก็เปรียบเหมือนคนที่ขับรถไปตามถนนที่ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ลุ่มๆดอนๆ บางทีก็สะพานขาด บางทีก็ดินพัง ทั้งนี้ก็ได้แก่การลืมตัวเผลอตัวขาดสติ ปล่อยใจให้ตกไปในสัญญาอารมณ์ต่างๆ บางทีก็อดีตบ้าง อนาคตบ้าง ไม่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน ผู้นั้นก็เปรียบเหมือนกับคนที่ไม่รู้จักซ่อมแซมถนนหนทางของตน ไม่ค่อยดูสิ่งกีดขวางและอันตรายที่จะมีข้างหน้า เขาก็จะต้องขับรถไปไม่สะดวก ต้องหยุดชะงักติดขัด ค้างแรมค้างเดือน หนทางใกล้ก็จะกลายเป็นไกล บางทีก็กลับมาตั้งต้นใหม่อีก ถอยหน้าถอยหลัง วกไปวนมาอยู่อย่างนี้ ผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะขับรถพาตนเองไปสู่ที่จุดหมายได้ เหตุฉะนั้นเราทั้งหลายจงพากันตั้งใจจดจำคำบรรยายที่กล่าวมานี้ และนำไปคิดพิจารณาปรับปรุงแก้ไขจิตใจของตนดู หมั่นฝึกอบรมให้เป็นไปโดยถูกต้องตามหลักขององค์ภาวนา ซึ่งเรียกว่า ภาวนาบุญญกิริยาวัตถุ ดังที่อธิบายมานี้ ก็อาจจะประสบพบเห็น ซึ่งความสงบสุขได้ตามความปรารถนา ได้แสดงมาในธรรมกถาแต่โดยย่อพอเป็นแนวทางที่จะให้เข้าใจในหลักของการภาวนา ก็ยุติลงเสมอเพียงเท่านี้